สวัสดีค่ะ อยู่กับฟาร์มฮักป.อุบลอีกแล้วนะคะ วันนี้ก็เป็นวันเสาร์นะคะ สุดสัปดาห์ อากาศกำลังดีเลยนะคะ ตอนนี้ไม่มีเมฆฝนเลยค่ะ มีแต่เมฆสีฟ้าสวยงามนะคะ วันนี้ เอ๊ะตอนนี้เราก็อยู่กันที่นาข้าวอินทรีย์ของฟาร์มฮัก ป.อุบลกันอีกแล้วนะคะ อืม สังเกตว่าตอนนี้เราไม่ได้อยู่คนเดียวนะคะ วันนี้เรามีพ่อแม่พี่น้องอยู่ด้วยหลายคนเลย แหมวันนี้เรามาทำอะไรนะคะ ตอนนี้เรากำลังเตรียมพื้นที่นะคะ ไว้สำหรับหว่าน เป็นต้นกล้านะคะ เป็นต้นกล้าข้าวอินทรีย์นะคะ ถ้าสังเกตนะคะ จะดูว่าข้าวที่ขึ้นนะคะ ที่เราหยอดเมล็ดไปเนี่ย มันขึ้นไม่สม่ำเสมอนะคะ มันจะมีบางพื้นที่ที่ที่โดนน้ำนะคะ แล้วก็ เสียหายไป เราก็จะทำการเตรียมพื้นที่ตรงนี้นะคะ เพื่อหว่านกล้านะคะ ให้ต้นกล้าขึ้นมาแล้วเราก็จะไปเอาไปซ่อมนะคะ ในส่วนของ พื้นที่ตรงที่นาข้าวเรามันเสียหายนะคะ นี่ ตรงนี้นะคะ ก็ เป็นพื้นที่ไม่ใหญ่มากนะคะ นี่นะคะ ข้าวเราก็อยู่บนรถ อินทรีย์นะคะ นี่ สำหรับเพาะ ต้นกล้านะคะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูตรงข้าวที่เขาขึ้นแล้วนะคะ นี่นะคะ กว่าจะได้ข้าวนะคะ อินทรีย์แต่ละเมล็ดนะคะ ไม่ใช่เรื่องง่ายๆเลย นี่ จริงๆมันจะแถวมันจะตรงกันนะคะ เพราะว่าเราใช้เครื่องหยอดข้าว นี่ ส่วนตรงนี้นะคะ ก็ เป็น พื้นที่นะคะ ที่เราพาทุกท่านมาชมนะคะสำหรับ พื้นที่ไว้หว่านต้นต้นกล้านะคะ นี่ นี่แล้วก็จะมีสาย เป็นท่อนะคะ ที่เราเอาไว้สูบน้ำออกนะคะ ตอนที่ฝนตกนะคะ เพื่อไม่ให้ข้าวเราจมอยู่ใต้น้ำนะคะ เดี๋ยวข้าวเราจะเน่านะคะ ก็สำหรับใครที่สนใจนะคะ อยากทานข้าวอินทรีย์นะคะ ที่เป็นข้าวอินทรีย์จริงๆนะคะ ไม่ใช้สารเคมีเลยนะคะ นี่ ไม่มีการฉีดยาฆ่าหญ้าใดๆนะคะ ก็แวะมาซื้อนะคะ กลับไปหุงทานที่บ้านหรือว่าเป็นของฝากได้ที่ ฟาร์มฮักปอวนหรือว่าที่ปอวนทุกสาขานะคะ หรือว่าลูกค้าท่านใดไม่สะดวกนะคะ ที่จะมีพื้นที่ในการหุงข้าวเอง หรือว่าไม่มีเวลานะคะ ก็แวะมาทานอาหารได้ที่ ฟาร์มฮักปอวนนะคะ ฟาร์มฮักปอวนก็มีทั้งอาหารแล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญเลยก็คือมีโปรนะคะก๋วยจั๊บสำหรับเดือนนี้นะคะ พิเศษสุดๆ ช่วง save ใจนะคะ ในช่วงโควิดก็จะ ลดพิเศษนะคะ จาก สี่สิบห้า บาทก็เหลือเพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้นนะคะสำหรับก๋วยจั๊บถ้าท่านใดสนใจก็แวะมาทานนะคะ หรือว่าซื้อกลับไปทานที่บ้านก็ได้นะคะ เพียง ยี่สิบเก้า บาทเท่านั้น และก็ยังมีโปรโมชั่นเด็ดนะคะ ที่ร้านขายของฝากอีกด้วยสำหรับโปรโมชั่นหมูยอ หนึ่งร้อย กรัมนะคะ แพ็คห้าแท่งนะคะ ซื้อหนึ่งแพ็ควันนี้เราแถมฟรีอีกหนึ่งแพ็คซื้อหนึ่งแถมหนึ่งจุกจุกกันไปเลยค่ะ ก็แวะมาได้นะคะที่ฟาร์มฮักปอวนนะคะ หรือว่าจะแวะไปซื้อหมูยอได้ที่ปอวนของเราทุกสาขานะคะ โอเคนะคะ ตอนนี้ก็เดี๋ยวขอให้เขาไปเตรียมพื้นที่นะคะสำหรับการหว่านต้นกล้าก่อนเดี๋ยวถ้าเขาพร้อมที่จะหว่านต้นกล้าตอนไหนนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดให้ทุกท่านได้ชมกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ ไปก่อนค่ะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งแล้วนะคะ ในวันนี้เป็นครั้งที่สองนะคะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ที่นาข้าวอินทรีย์นะคะ แต่เมื่อสักครู่นะคะ หลังจากที่เราพาทุกท่านมาชมพื้นที่นะคะทำ หว่านนะคะ ข้าวทำต้นกล้าอินทรีย์แล้วนะคะ ตอนนี้นะคะ เพิ่มเติมนะคะ ตอนนี้เรามีไม้นะคะค้ำรอสำหรับนี่ ใส่ เป็นตะข่ายนะคะ เพื่อกันนกนะคะมา จิกข้าวสารที่เราหว่านนะคะ นี่ตอนนี้ เราก็ได้ทำการหว่านข้าวนะคะ ก็หว่านทั้ง แบบนี้เลยนะคะ เดี๋ยว เหมือนกับว่าเราเป็นการแบบว่าแช่ข้าวไปให้รากมันงอกพอน้ำมันลด ก็คือข้าวเราก็จะงอกพอดีนะคะ นี่ อากาศดีมากเลยค่ะวันนี้ที่นาข้าวเราลมพัดเย็นสบายมากๆเลยนะคะ นี่ท้องฟ้าสดใส ไม่เยอะนะคะ พื้นที่ที่เราใช้หว่าน ไว้ทำต้นกล้าก็ไม่เยอะ นิดเดียว เพราะว่าข้าวเราค่อนข้างที่จะขึ้นสมบูรณ์อยู่นะคะ มีแค่บางที่ที่เราต้องการนำไปซ่อมแซมแค่นั้นเอง เดี๋ยวหว่านข้าวเสร็จนะคะ เราก็จะใช้ตะข่ายตรงนี้นะคะ คลุม บริเวณที่เราหว่านข้าวไว้นะคะ เพื่อกันนกเนาะ มา จิกเอาข้าวไปนะคะ นี่ ใกล้เสร็จแล้วนะคะ ตะข่าย สำหรับปีนี้นะคะ ที่นาข้าวอินทรีย์ของฟาร์มฮักวาวนของเรานะคะ ก็ใช้เป็นวิธีใช้เครื่องหยอดข้าวนะคะ ในการหยอด ปลูกข้าวเนาะก็เป็นปีที่สองนะคะ ที่เรา ปลูกข้าวนี้ก็เป็นพื้นที่นะคะ หลังจากที่เราสูบนาข้าวไปสูบสูบน้ำนะคะ ออกจากนาข้าวไปสอง วันสามวันนะคะ ก็น้ำก็ลดลงแล้วนะคะ ตอนนี้เพราะว่าฝนก็ไม่ตกแล้วนะคะ นี่ข้าวเราก็ ขึ้นสวยงามอยู่นะคะ ก็จะมีบางที่ที่สูบน้ำออกไม่ทันก็เสียหายไปบ้าง เดี๋ยวรอต้นกล้าเราโต เดี๋ยวเราก็ไปซ่อมแซมนะคะ นี่ เที่ยงแล้วนะคะ ร้อนๆแบบนี้ อากาศแบบนี้นะคะ ถ้าทุกท่านคิดเมนูทานข้าวกลางวันนะคะ ไม่มีอะไรที่จะ อยู่ในลิสต์นะคะ ก็แวะมาทานได้นะคะ ที่ฟาร์มฮักปอวนสำหรับโปรโมชั่นนะคะ ดีๆนะคะก๋วยจั๊บ จากปกติ สี่สิบห้า บาทเหลือ ยี่สิบเก้า บาทนะคะ ก็แวะมาทานได้นะคะ มีทั้ง อาหารและเครื่องดื่มนะคะ จิบกาแฟอยู่ที่เรือนฮักริมน้ำนะคะ มอง บรรยากาศธรรมชาตินะคะ สบายโล่งนะคะ ตามนโยบายป้องกันนะคะ มาตรการควบคุมโควิดเนาะ ก็มีพื้นที่โล่งสบายให้นั่งทานอาหารนะคะ มีทั้งที่เรือนฮักริมน้ำแล้วก็บริเวณด้านนอกด้วยนะคะ รับรองว่าอากาศโปร่งเย็นสบายแน่นอนค่ะ นี่ แต่สำหรับใครที่อยากสั่งซื้อเป็นของฝากนะคะ ก็สั่งได้นะคะที่ Line ไอ ดี นะคะ s i farm ขีดฮักนะคะ เป็นภาษาอังกฤษนะคะ ก็เข้ามาสั่งซื้อได้ไปเป็นของฝากได้ไปหุงเองทานที่บ้านได้ หรือว่าถ้าไม่อยากหุงทานเองที่บ้านนะคะ ก็แวะมาทานกับเราได้นะคะ ที่ฟาร์มฮักปอบนนะคะ เปิดบริการนะคะ ทุกวันนะคะ ยกเว้นวัน พุธนะคะ ที่ร้านอาหารที่อุบลคอฟฟี่ปิดปรับปรุงทำความสะอาดนะคะ ทุกกลางสัปดาห์นะคะ เพื่อป้องกันตามมาตรการโควิดนั่นเองนะคะ นี่ ก็เดี๋ยวถ้าต้นกล้าเป็นยังไงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาไลฟ์สดอัปเดตให้ท่านผู้ชมนะคะ ได้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ ก็สำหรับวันนี้ก็ใกล้เที่ยงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวแอดมินขออนุญาตไปทานก๋วยจั๊บอร่อยๆนะคะ รอลูกค้าทุกๆท่านอยู่ที่ร้านอาหารนะคะ ก็แวะมาทานกันได้นะคะสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ